ฮึบฟึบไปโอ้ไปอู้ฮึบเออดี อันนี้คือไม่หนีเน้นต่อสู้ระยะประชิดเลยนะครับ ไปปิดจังหวะ อืมปั๊บปั๊บ ปั๊บปู้เห็นไหมอ่าเอกลืมถอยไงเพราะเอกลืมถอยเพราะเอกไม่ถอย น้ำหนักมันจะน้อยเอาค้างไว้ค้างไว้ค้างไว้แก้ปัญหาพอครูลุกถีบนี้ก็ได้ อ่าได้เหมือนกันหรือไปอยู่ด้านข้างแล้วเลือกเอาข้างใดข้างหนึ่งเห็นไหม อ่าถีบอ่าได้ อันนี้เป็นจังหวะปะทะ ปั๊บ เชิงปั๊บให้เฉือนก่อน พอมาปั๊บเฉือนเลย เช็คหลอกเช็คจู่โจมปั๊บเฉือนปุ้งไปฮึบ ไปฮึบ อ่าไปถอยอ่าเห็นไหมอีกที ปุ้งไปปั๊มดี อ่าดีเห็นไหมอยู่ตำแหน่งด้านข้าง เช็ค หลอกเช็ค คู่ต่อสู้ปั๊บปั๊บจู่โจมปั๊บปุ้งปั๊บปึ้งปั๊บ หัวถอยไปแก้ไขเออผิดปั๊บแก้ไขเออไปอ่าดี ดีเป็นต้นอ่าอันนี้มันติดกำแพงไม่เป็นไรรอตรงนั้นแหละพอคุณลุกปั๊บถีบหัวเข่า ลุกโอ้ตายมันตายแล้ว เฮ้ย เช็ค หลอกเช็ค อืม ฮึบปุ๊บอืมไปอู้ไปอู้เออ เออดีนั่นแหละอ่าดีอ่าดีนั่นแหละฮึบเลือกเอาจะทำอะไรฮึบเตะ บัมไม่เตะรอ บุ้มอ่าดีไปอยู่ตำแหน่งไหน ข้างลุกถีบอ่าดี นั่นแหละนะ เช็ค เช็ค ดูว่าคู่ต่อสู้ เหลือตรงไหน ฮึบฟึบไปปูไปอู้ฮึบเออดี จับมีดให้สบายผิวๆเช็ค เช็ครอเช็ค จู่โจมปังปั๊บอู้ไปอู้ฮึบอ่าดีฮึบดีมากไปฮึบปลดอาวุธไปก่อนเออปลดอาวุธเนี่ยพอลงมาปั๊บปลดเลยปลดไป